สวัสดีครับช่างตุ้มครับ วันนี้นะครับ ผมอยู่ที่บ้านสามพร้าวนะครับ เข้ามาดูเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่องนี้นะครับ ผมเข้าดูแลและก็ปรับเปลี่ยนระบบสีนะครับ แล้วก็สีบดในขั้นตอนเดียวนะครับ รันมอเตอร์สองตัวพร้อมกัน ก็ลูกค้าไม่อยู่นะครับ ผมทำเสร็จแล้วก็เทสสีให้ลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้ารอ ไม่มีข้าวมานะครับ ผมก็เลยสีให้เสร็จเลย ครับ ปกติลูกค้าสีสองรอบอยู่แล้วนะครับ ในการสีข้าวนะครับ เพื่อยืดอายุการใช้งาน รอบแรกผมให้ขัดออกมาเฉยๆนะครับ รอบสองผมถึงให้ขัดนะครับ เป็นงานสีข้าวกินเองนะครับ แล้วก็รับจ้างบ้างนิดหน่อย แต่รำที่ออกมาจะเป็นรำละเอียดเลยนะครับ เพราะว่ายิงสดเข้าระบบหัวบดเลย ครับแม่ ก็ช่วงหลังมานะครับ ผมไม่ค่อยได้ออกนะครับ ก็ให้น้องออกนะครับ ทีนี้มันได้แก้งานบ่อยนะครับ ผมออกเองนะครับ ก็เครื่องนี้ตั้งแต่ปรับเปลี่ยนหัวสีมานะครับ ตั้งแต่ผมเฮ็ดหัวสีใหม่นี่ตั้งเป็นฮอดปีเลยเนาะแม่เนาะ หัวสีหัวนี่นะครับ ตั้งแต่ผมเนี่ย ตั้งแต่งานก่อนลงมาอยู่บ้านจอมเปล่าเนาะ น่าจะปีหนึ่งแล้วครับ กะคันแนวเพิ่นสีจั่งซี้กะใช้ได้ไปอีกอยู่ครับ แกน แต่ว่าคันแม่นต่อไปก็น่าจะเป็นอาการของแกน แต่บ่แน่นะครับ เพราะว่าข้าวมันอยากชื้นอยู่ผมว่า มันเลยมีเม็ดหักหลาย มันชื้นเป็นบางหม่องครับ แม่นครับ อาจจะบ่ขา อาจจะย่อยนำฮูน็อตนี่นะ โอเคครับ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวฝากติดตามนะครับ ในช่องด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากส่งหัวสีมาทำนะครับ ก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมได้เลยนะครับ ครับ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ